สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการทันโลกทันธรรม พบกับนายแพทย์ชัดชัยศรีบัณฑิต ดิฉันชุลีพรช่วงรังสี พร้อมสาระดีๆทันโลก และมุมมองธรรมะทันธรรม จากการถ่ายทอดหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยพระอาจารย์พระมหาดอกเตอร์สมชาย ฐานะวุฒโธ ท่านผู้ชมคะ ทักษะการฟังเป็นเรื่องสำคัญมากในการสื่อสารและสนทนานะคะ เพราะว่าถ้าเราฟังไม่เป็น ฟังผิด หรือฟังไม่ได้ศัพท์ แล้วจับเอามากระเดียด นอกจากจะทำให้เนื้อหาในการสื่อสารผิดพลาดไปแล้ว ยังจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดอีกด้วยนะคะ เพราะว่าเขาพูดอย่างเราอาจจะคิดไปอีกอย่างหนึ่ง แล้วทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นมาทั้งในประเทศชาติที่ทำงานรวมถึงในครอบครัวเลยค่ะ วันนี้รายการของเราก็เลยมาพูดคุยกันเรื่องฟังให้เป็นค่ะ มีสัญญาณอันตรายตัวไหนบ้างไหมคะ ที่จะบ่งบอกว่าเราฟังเป็นหรือฟังไม่เป็นคะคุณหมอ
ครับ เรื่องของการฟังนี่ตอนนี้ถือว่าสำคัญนะฮะ
ค่ะ
เหตุผลที่สำคัญก็คือว่าปัจจุบันนี้เป็นสังคมดิจิทัลนะครับ
ค่ะ
เคยสังเกตไหมครับเวลาเราไปร้านอาหาร คนเด็กวัยรุ่นมาทานข้าวด้วยกัน ทุกคนนี่ก็ เปิดอย่างเงี้ยฮะอืม
ทุกคนมีโลกส่วนตัว
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คนเรามันเริ่มไม่ฟังกันละ เพราะฉะนั้นเรามาดูสัญญาณนะครับ ที่จะเป็นสัญญาณอันตราย ว่าเราเริ่มที่จะไม่ฟังคนอื่นแล้วนะฮะ
ค่ะ
คือข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือเรามีพฤติกรรมประเภทว่าชอบขัดจังหวะคนอื่นหรือเปล่า คือไม่ฟังคนให้พูดจนจบนะครับ
ค่ะ
บางทีฟังอะไรนิดหน่อยก็ขัดจังหวะทันทีเลย เพราะว่าไม่อยากจะฟังต่อ
ค่ะ
เพราะมันเหมือนกับว่าหนึ่งเป็นสิ่งที่ตัวเองเคยได้ยินมาแล้ว
ค่ะ
สองก็คือว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะฟังคนอื่นนะครับ
ไม่อดทน
เริ่มอยู่กับตัวเอง
ค่ะ
เริ่มอยากที่จะอ่านเองนะฮะ เพราะว่ามีโลกส่วนตัวมีสังคมไซเบอร์ของตัวเองนะครับ
ค่ะ
ก็เลยเลยขาดทักษะในการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นในการที่จะอดทนเนี่ยฮะ ที่จะตั้งใจฟังเขาอย่างจริงจัง ว่าเขาต้องการสื่อสารอะไรออกมานี่ครับ
ค่ะ นะคะ แล้วสัญญาณข้อที่สองล่ะคะ
สัญญาณข้อที่สองเนี่ยนะครับ สังเกตตัวเองนะครับว่าเราเคยพูดแบบนี้ไหมครับว่า อุ้ยเรื่องนี้รู้แล้ว
ค่ะ
เคยไหมฮะ
เคยค่ะ
คือว่าเคยได้ยินมาหมดแล้วนะฮะ
ค่ะ
เหมือนกับเป็นการตัดบทอย่างฉับพลัน คือเหมือนกับว่าคนอื่นกำลังพูดอยู่นี่เขาอาจจะมีสารเนี่ยฮะสารสื่อจริงๆเนี่ยมันซ่อนอยู่ในสารที่เขาพูดออกมา
ค่ะ ค่ะ
โอกาสที่จะได้สิ่งใหม่ๆ ได้ความรู้ใหม่ๆ ถูกตัดทันทีเลย
นะคะ เหมือนเราปิดแก้วเลย ไม่ให้ใครเติมน้ำ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ แล้วข้อที่สามล่ะคะ
ข้อที่สามนะครับ คือเรามีลักษณะของการชอบพูดว่า อืม ดีกว่านี้ได้ไหมเนี่ย
หมายความว่ายังไงคะ อยากให้เขาทำดีกว่านี้หรือยังไงคะ
มีบริบทประมาณว่าเรารู้มากกว่า หรือว่าเราดีกว่า
อ๋อ เราเก่งกว่า
เออเป็นบริบทแบบบลัฟคนอื่นอ่ะไม่ใช่บริบทแบบว่าอยากจะให้เขาแบบว่าพัฒนานะก็ก็คือต้องดูน้ำเสียงดูบริบทแวดล้อมแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การสื่อออกไปด้วยภาษาท่าทางเนี่ยในตอนนั้นมันประมาณเหมือนกับว่าเหมือนกับมองคนอื่นว่าทำไม่ดีอ่ะ
ค่ะ นะคะ เป็นการไปกดเขาทำให้เขาไม่อยากจะทำ ไม่อยากจะพูดกับเราต่อไปนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ ใช่
ค่ะ แล้วข้อถัดไปล่ะคะ
ข้อที่สี่นะฮะมีคำพูดประมาณว่าหยุดพูดแล้วมาฟังนี่
หยุดหยุดฟังฉันเดี๋ยวนี้เลย
อ่านะครับเขาพูดออกมานิดนึงหยุดฟังอันนี้คือเหมือนกับว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นคนที่สูญเสียความอดทนในการที่จะฟังการสื่อสารของผู้อื่นไปแล้วนะครับ
ค่ะ แล้วข้อที่ห้าล่ะคะ
ข้อที่ห้าก็คือว่าเราเริ่มมีอาการหลบซ่อนนะฮะก็คือเหมือนกับว่าหลบซ่อนอยู่ในที่ทำงานตัวเองนะครับหลบซ่อนอยู่หน้าจอ iPad หรือคอมพิวเตอร์ของตัวเองโดยไม่อยากจะฟังคนอื่นไม่อยากจะคุยกับใคร
ทำทีเป็นทำอะไรอยู่ คนอื่นจะได้ไม่ต้องมาพูดให้เราฟัง
ใช่
ค่ะ
หรือไม่ก็ตัวอยู่นะฮะแต่เปิดเอ่อ answering machine เอาไว้
ค่ะ
คือไม่อยากจะติดต่อกับใครอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่สำคัญแสดงว่าเราเริ่มสูญเสียทักษะในการฟังผู้อื่นแล้วนะครับ
ค่ะ แล้วข้อที่หกล่ะคะ
ข้อที่หกคือเราเริ่มฟังแต่ตัวเองนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดอะไรออกไปเรามักจะคิดวนๆเอ๊ะ พูดออกไปดีดีพอหรือยังจะดีกว่านี้ได้ยังไงคือเริ่มวนแล้วว่าไม่ฟังคนอื่นละคือเหมือนกับฟังแต่เสียงของตัวเองอย่างเดียวเลยครับ
ค่ะ จัดเป็นฟุ้งซ่านวิตกกังวลนะคะคุณหมอ
อืม
การฟังไม่เป็นเนี่ยทำให้เสียประโยชน์ไปเยอะเลย แล้วการฟังเป็นล่ะคะ
ใช่ครับ
จะได้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
จริงๆการฟังเนี่ยฮะมันเป็นทักษะการเข้าสังคมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราฟังที่ดีนะฮะมันจะเป็นพื้นฐานที่ทำให้เราเข้าใจผู้อื่นลดความขัดแย้งแล้วก็มีการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นที่ดี
ค่ะ
นอกจากนี้เวลาการฟังที่ดียังช่วยพัฒนาทักษะด้านปัญญานะครับแล้วการฝึกความคิดนะฮะฝึกจับประเด็นฝึกความจำฝึกการจดจ่อแน่วแน่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งครับ
ค่ะแต่คนส่วนใหญ่มองข้ามการฝึกทักษะการฟัง
อืม
เพราะว่าถือว่าฟังมาตั้งแต่เด็กแล้วฟังเป็น
ครับ แต่ความจริงแล้วนะฮะเคยมีการศึกษาทักษะการฟังนะครับในกลุ่มตัวอย่างหนึ่งร้อยคนเนี่ยนะมีทักษะการฟังที่ดีเพียงสิบคนเท่านั้นเอง
ค่ะ
แปลว่าประชากรโลกปัจจุบันนี้นะครับ ฟังอย่างจดจ่อฟังอย่างจับประเด็นฟังอย่างมีไหวพริบฟังเป็นระบบฟังแล้วเข้าประเด็นเนี่ยได้แค่
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ เองที่เหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่มีระบบในการฟังเลยครับไม่ใช่ผู้ฟังที่ดีด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจึงมาถึงจุดที่ว่าการฟังต้องอาศัยทักษะครับแล้วก็ต้องฝึกฝนต้องทำตั้งแต่ตอนนี้เลย
งั้นมาเข้าถึงหลักของการฝึกทักษะการฟังดีกว่าค่ะ
ข้อแรกเลยนะครับฝึกความอดทนนะอดทนที่จะฟัง
ค่ะ
ครับ
นะคะ ต้องใช้ความอดทนมากจริงๆ พูดเหมือนง่ายค่ะ แล้วจะทำยังไงล่ะคะ
อืม
ฝึกความอดทนเนี่ย
คือธรรมชาติของคนเราเนี่ยนะพูดได้อย่างมากเนี่ยไม่เกินสองร้อยคำต่อนาทีแต่สมองเนี่ยครับประมวลผลได้เร็ว
ค่ะ
หนึ่งพัน คำต่อนาที
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันเหลือพื้นที่อีกแปดร้อยคำที่อาจจะเอาไปคิดฟุ้งซ่าน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาฟังเนี่ยคนเราจะคิดต่อยอดเลยนะแต่บางครั้งก็คิดฟุ้งซ่านแบบมองเออพูดอย่างนี้เหรออะไรเงี้ยแล้วก็คิดต่อไปนู่นไปนี่เดี๋ยวชักไปอย่างอื่นเลยไม่ได้ฟังเลยนะครับ
ค่ะ เลยไม่ได้จับประเด็นว่าเขาพูดว่าอะไร
อืม
แล้วเราจะฝึกยังไงคะในภาคปฏิบัติ ให้เราอดทนได้นะคะ
คือในภาคปฏิบัติในเรื่องของการตั้งใจฟังแบบอดทนฟังนี่นะครับเราต้องเริ่มจากง่ายๆก่อนเลยอย่างเช่นการทดลองฟังเทปนะฟังบทเรียนฟัง
ค่ะ
ดี เอ็ม
ค่ะ
ซี ฟังหลวงพ่อฟังอะไรที่เราอยากฟังนี่นะครับตลอดจนฟังอะไรที่เราไม่ค่อยอยากฟังแต่มันเป็นไปเพื่อการพัฒนา
ค่ะ
งานของตัวเองพัฒนาต่างๆหรือความรู้ต่างๆเราก็ฟังไป
แล้วเทคนิคข้อที่สองล่ะคะ
ข้อที่สองก็คือฝึกการมีมารยาทการฟังครับ
ค่ะ
คือมารยาทการฟังเนี่ยมันจริงๆแล้วเป็นทักษะทางสังคมขั้นพื้นฐานคือการให้เกียรติผู้พูดนะครับ
ค่ะ
โดยที่ตัวเราเองเนี่ยต้องไม่คิดว่าตัวเองดีกว่านะครับจนไม่ยอมรับฟังแล้วก็ไม่คิดในในทางที่เย่อหยิ่งหรือว่ามองตัวเองเป็นศูนย์กลางนะครับเพราะว่าการคิดแบบนั้นเนี่ยฮะมันทำให้ปฏิสัมพันธ์ต่อผู้พูดกับผู้ฟังเนี่ยไม่ดีแล้วก็เกิดการปิดกั้นการเรียนรู้นะเพราะฉะนั้นทักษะการที่มีมารยาทที่ดีเนี่ยอย่างเช่นการสบตานะฮะเวลาการตอบรับนะครับแล้วก็ไม่พูดแทรกไม่พูดขัดจังหวะแล้วก็เวลาถามอยากถามอะไรเนี่ยให้จดเป็นประเด็นประเด็นเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆไปถามนะฮะคือถ้าเกิดเรากลัวลืมจริงๆเนี่ยมันนั่นจริงๆเราขออนุญาตก่อนด้วยน้ำเสียงที่สุภาพนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ขออนุญาตเขาถ้าเขาไม่อนุญาตก็เดี๋ยวเขาก็จะพูดว่านั่นแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเปิดโอกาสเองนะครับ
ค่ะ แล้วในกรณีที่เขาพูดเรื่องที่ไม่น่าจะฟังเลยอย่างการนินทาคนอื่นหรือว่าเรื่องร้อนหูเราจะทำยังไงล่ะคะ
ไม่ฟังครับก็คือเราก็ขออนุญาตปลีกตัวออกมาอย่างสุภาพ
ค่ะแล้วหลักในการฝึกการฟังข้อที่สามล่ะคะ
ครับ การฝึกความกระตือรือร้นในการฟังคือความกระตือรือร้นนี่ไม่ได้อยู่ที่หน้าตาน้ำเสียงเอ่ออยู่ที่ท่าทางอย่างเดียวนะมันอยู่ที่ความกระตือรือร้นของสมองด้วยเราต้องเชื่อมโยงกันเลยนะครับคือถ้าเราต้องเราต้องตั้งใจฟังตั้งแต่สมองนะครับแล้วมันจะออกมาทางภายนอกเอง
ค่ะ อืม ค่ะแล้วเราจะฝึกยังไงล่ะคะ
ใช่ ก็คือว่าเราจะต้องเอ่อตอบสนองนะครับต่อการฟังในขณะเวลาเลยถ้าเขาถ้าเขาพูดก็ต้องขานรับเช่นเขาถามว่าใช่ไหมก็ก็มีการขานรับไม่ว่าจะเป็นการพยักหน้าการพูดออกมาค่ะครับหรืออะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ นะคะ มาถึงเทคนิคข้อที่สี่ค่ะ
การจับประเด็นด้วยการตั้งคำถามฮะ
โอ้ ดีนะคะแล้วเราจะตั้งคำถามยังไงให้เราจับประเด็นได้จริงๆ
ครับ การตั้งคำถามมันเป็นตัวชี้ว่า เราเก็บการสื่อสารได้มีประสิทธิภาพหรือเปล่าแล้ว
ค่ะ
ผู้พูดเนี่ยบรรลุเป้าหมายในการพูดไหม
ค่ะ
ผู้รับสารเนี่ยได้รับตามที่ผู้พูดอยากได้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นในภาคปฏิบัติแล้วเนี่ยก็คือเมื่อจบการสนทนาเราอาจจะ
ค่ะ
คุยกับเพื่อนนะฮะตั้งคำถามในเชิงใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรทำนองนี้ครับเป็นคำถามง่ายๆแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ตลอดจนคำถามที่ต่อยอดนะครับคำถามปลายเปิดทั้งหลาย
ค่ะ แล้วมาถึงเทคนิคข้อที่ห้าแล้วล่ะค่ะ
ข้อที่ห้านี่เป็นการฟังในสถานการณ์ยากลำบาก คือก็ต้องฝึกเหมือนกันนะฮะ
ยังไงเหรอคะ ยากลำบากเนี่ย
ก็อย่างเช่นการฟังตอนที่คนกำลังคุยกันเสียงดัง
อ๋อ ในที่มีเสียงรบกวนเยอะๆ
ใช่ตามที่สาธารณะมีดนตรีมีอะไรต่างๆแล้วก็มีอย่างอื่นที่น่าสนใจกว่าเนี่ยคอยเหมือนกับว่าคอยที่ทำให้เราไม่ไม่ตั้งใจฟังเนี่ยครับก็คือต้องการมันเป็นการฝึกเพื่อเตรียมความพร้อมว่าถ้าตกอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นเนี่ยเรายังมีความตั้งใจฟังแค่ไหนแล้วเรารับสารมาได้ครบหรือเปล่านะครับ
ค่ะ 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 โดยสรุปนะคะ หลักการฟังให้เป็นคือว่าต้องยอมรับฟังเขาก่อนค่ะ หลังจากนั้นก็ต้องตั้งใจฟัง โดยตั้งออกมาจากใจจริงๆเลยนะคะ ไม่ใช่ตั้งแต่ท่าอย่างเดียว ไม่อย่างนั้นท่านอาจจะได้ยินแต่ว่าไม่ได้ฟังสาระสำคัญว่าเขาพูดว่าอะไรค่ะ นักปราชญ์ของกรีกโบราณเขากล่าวไว้ว่าอย่างนี้นะคะว่าคนเรามีลิ้นหนึ่งลิ้น แต่ว่ามีหูสองหู นั่นก็หมายความว่าเราควรจะพูดให้น้อยกว่าที่ฟังคนอื่นเขาสองเท่าค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาหัดกันฟังกันนะคะ และนี่เป็นส่วนของทันโลกค่ะ ในส่วนของท่านธรรม พระอาจารย์พระมหาดอกเตอร์สมชัยฐานวุฒโธ ท่านจะมีอะไรดีๆมาฝาก ติดตามได้ในช่วงต่อไปเลยค่ะ
เจริญพร วันนี้เรามาคุยกันเรื่องฟังให้เป็น เราสังเกตนะ ธรรมชาติเนี่ยให้ตาเรามาสองตา ให้หูเรามาสองหู แต่ให้ปากมาปากเดียวนะ แสดงว่าอยากให้เราเนี่ยดูให้เยอะๆ แล้วก็ฟังให้มากๆ แต่พูดเฉพาะที่จำเป็นและก็เป็นประโยชน์ แต่บางทีคนทั่วไปจะกลับกันนะคือว่าพูดเยอะๆ แต่ว่าขี้เกียจฟังอ่ะ อยากให้เขาฟังเรามากกว่า ไม่ค่อยอยากจะฟังคนอื่นเขาเท่าไหร่ ทำให้เสียโอกาสไป ทั้งที่การฟังมีประโยชน์มากๆเลย ยังมีศัพท์คำหนึ่งว่า สุตาวุธเนี่ย แปลว่าอาวุธคือการฟัง การฟังเนี่ยทำให้ได้ปัญญาได้ความรู้นะ แล้วเป็นอาวุธที่สำคัญอย่างหนึ่งเลย แต่ไม่มีคำกล่าวนะว่าอาวุธคือการพูด ทั้งที่เรารู้สึกว่า ใครพูดเก่งเนี่ยเชื่อดเฉือนเป็นอาวุธสำคัญ แต่กลับไม่มีการยกย่องคำพูดว่าเป็นอาวุธอะไรยังไง แต่ยกย่องการฟังว่าเป็นอาวุธ แล้วต้องเรียกว่าเป็นอะไรล่ะ อาวุธที่ซอฟต์ด้วยนะ คือทำให้คนอื่นเขายอมแบบทั้งกายทั้งใจ คนที่ทำอย่างนี้ได้ จะเป็นรากฐานที่สำคัญของความสำเร็จในชีวิต อาตมาเองเคยพบกับรัฐมนตรีท่านหนึ่ง ดูแลงานที่สำคัญมากเลยของประเทศ แล้วอยู่ในช่วงจังหวะมาดูแลงานสำคัญตอนที่กำลังมีโปรเจกต์สำคัญด้วยเนี่ย เป็นคนที่มีบทบาทต่อการกำหนดความเป็นไปของประเทศชาติในระยะยาวนี่สูงมาก แล้วเขาก็เป็น คนเรียนจบปริญญาเอกมาในสาขาที่ตัวเองรับผิดชอบด้วยนะ จากมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยแล้วเรียนจบมาตั้งปริญญาตรีนี่ก็คือเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทอง ก็เรียกว่าคนเรียนเก่งมาก แล้วจบแล้วมาเป็นครูบาอาจารย์แล้วได้รับเชิญไปทำหน้าที่สำคัญสำคัญที่ปรึกษาด้านนั้นด้านนี้เยอะแยะสุดท้ายจากที่ปรึกษาก็ได้รับเชิญให้มาเป็นรัฐมนตรีเอง แล้วได้มีโอกาสคุยกัน ก็ถือว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญ ในด้านที่ตัวเองทำ แล้วขณะเดียวกันเป็นผู้บริหาร สูงสุดในด้านนั้นของประเทศด้วย คือเป็นผู้ลงมือภาคปฏิบัติด้วย แต่พอได้คุยกันก็ เล่าให้เขาฟังถึงมุมมอง จากอีกด้านของผู้ไม่เชี่ยวชาญแต่เป็นการมองภาพกว้างๆจากมุมมองในพระพุทธศาสนา เชื่อไหมเอ่ยท่าทีของเขาในการรับฟังเป็นยังไง ถ้าเป็นคนบางคนอาจจะเป็นว่าแอครู้สึกเอ้ยไม่ต้องพูดเยอะอาจจะพระพูดไม่ค่อยกล้าเถียงแต่ว่าอาจจะมีท่าทีเหมือนกับว่าเออรู้แล้วไม่ต้องพูดอะไรเยอะหรอกเนี่ยแต่นี่ไม่ใช่นะท่าทีเขาในการฟังคือ นั่งตัวตรงและโน้มตัวมาข้างหน้านิดนึงแล้วก็ ตั้งใจฟังแบบเก็บทุกข้อความรายละเอียดเลย พอเห็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเข้าใจเลยว่าทำไม เขาถึงเป็นทั้งนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญ แล้วสามารถมาเป็นนักบริหารชั้นหนึ่ง แล้วผลักดันงานใหญ่ๆแต่กลับเป็นที่รักของทุกคนด้วยนะ ปกติคนผลักดันงานใหญ่ๆเนี่ยจะมีทั้งคนชอบไม่ชอบเยอะ เพราะพอดันเรื่องสำคัญก็จะมีคนที่เสียประโยชน์แล้วเขาก็ไม่ชอบเนี่ย แต่คนนี้ปรากฏว่าผลักดันแล้วมีแต่คนรักเป็นเพราะเขามีอาวุธสำคัญคือ การฟังนี่เอง ฟังอย่างตั้งใจฟังจริงๆเก็บข้อมูลจริงๆ สิ่งที่ได้คือได้ทั้งความ รัก จากทุกคนรอบข้าง ขณะเดียวกันก็จะได้แง่มุมที่ดีๆด้วย มาเสริมความรู้ตัวเองที่ดีอยู่แล้วให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ท่านจึงมีคำกล่าวว่า รับฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญาเพราะฉะนั้นเราดูนะนี่ขนาดปริญญาเอกด็อกเตอร์แบบมือชั้นหนึ่งเลยนะเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองเนี่ย แล้วเป็นทั้งครูบาอาจารย์เป็นทั้งนักบริหารระดับนำของประเทศอย่างนี้เนี่ย เขายังไม่มีทิฏฐิมานะตั้งใจฟัง แล้วสิ่งนี้ก็เป็นอาวุธสำคัญเป็นสุตาวุธของเขาให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วก็เป็นที่รักของทุกคน เราเอง ถ้าจะมีทิฏฐิรู้สึกว่าเอ้ยเราเก่งแล้วรู้แล้วเนี่ยบางทีเราอาจจะยังไม่ได้เก่งขนาดคนนี้นะเพราะฉะนั้นเราทอนทิฏฐิลงสักนิดหนึ่งเถอะ แล้วก็จะคุยกับใครก็ขอให้ตั้งใจฟัง จะไปฟังอะไรที่ไหนเนี่ยอย่าฟังแบบเบื่อหน่าย ไปทำนั่นทำนี่แต่จะฟังอะไรฟังอย่างตั้งอกตั้งใจ ฝึกให้เป็นนิสัยเลย เท่ากับว่าเราเองได้ฝึกนิสัยที่ดี และเป็นอาวุธสำคัญในการนำตัวเราเองไปสู่ความสำเร็จในชีวิต คนทั่วไปเป็นอย่างนี้นะ แต่ละคนก็ต้องการระบายเจอผู้ฟังที่ดีที่พร้อมรับฟังเรื่องราวของเขาเนี่ยเขาจะรู้สึกคนนั้นน่ารักมากเลยเป็นเพื่อนที่ดีมากพร้อมรับฟังเนี่ยตัวเองอาจจะปวดท้องทำงานมีปัญหาหมาที่บ้านกำลังป่วยหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยจะเล่าอะไรออกไปแล้วมีคนรับฟังเขาจะรู้สึกคนนั้นเนี่ยดีมากน่ารักมากเลยงั้นเราเองฟังเป็นแล้วแล้วก็เราจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวแล้วต้องฝึกลีลาในการฟัง ฟังไปไม่ใช่ว่าเอออยากพูดพูดไป จะให้ฟังก็ฟังแล้วก็ดูฟ้าดูฝน <laughs> ดูทีวีเลยไปเรื่อยตั้งใจฟังไม่ตั้งใจฟังผสมปนเปอะไรไม่ใช่ซึ่งถ้าเกิดเราตั้งใจฟังเราจะรู้จังหวะความพอดีทุกอย่างเนี่ยได้ แล้วมีตัวอย่างเยอะคนที่ประสบความสำเร็จแก้ปัญหาได้เพราะการฟัง ยังมีกรณีหนึ่งบริษัทนิวยอร์กเทเลโฟนบริษัทโทรศัพท์ ปรากฏว่ามีลูกค้าโวยมาหาบริษัทเก็บตังค์ผิดไม่ยอมจ่าย ไม่ใช่แค่นั้นเขียนจดหมายไปร้องเรียนหนังสือพิมพ์ แล้วก็เขียนไปฟ้องสมาคม คุ้มครองผู้บริโภค เรียกว่าอาละวาดทุกช่องทางเต็มที่เลยบริษัทก็กระเทือนนะ เจอคนเฮี้ยวอย่างนี้ขึ้นมาคนหนึ่งปั๊บมันเสียภาพลักษณ์อ่ะ เลยต้องส่งนักแก้ปัญหามือดีไปแก้ นักแก้ปัญหามือดีคนนี้ไปถึงทำไงรู้ไหมเอ่ย ไปครั้งแรกไม่ต้องพูดอะไรเลยไปเจอปั๊บคนนี้ก็บ่นเขาก็ฟังอย่างตั้งใจ สามชั่วโมง ไม่ต้องพูดฟังแล้วก็อืออพยักหน้าไม่ค้านไม่เถียงไม่โต้แย้งอะไรทั้งสิ้นเนี่ย จบรอบหนึ่งไป ถัดมาอีกสองสามวันไปเจอรอบสองเขาก็บ่นไปอีก สามรอบ โอ้โห ใส่เป็นชุดๆๆๆๆก็ฟังเอ๊ะบรรยากาศรู้สึกดีขึ้นนะคนพูดบ่นรู้สึกว่าเริ่มซอฟลงแต่คนนี้แสดงว่าสุดๆเหมือนกันนะเพราะว่าบ่นทีได้สามชั่วโมงนี่ไม่ธรรมดาแต่พอรอบสี่ปั๊บคุยจบเรียบร้อย ยอมจ่ายตังค์เลย แล้วก็ชวนให้ตัวแทนบริษัทมาเป็นสมาชิกด้วย โอเคชวนก็เป็นด้วยบอกเห็นด้วยต้องคุ้มครองผู้บริโภคอะไรเอออกันอย่างดีเนี่ย แล้วก็รู้สึกว่าสมาคมนี้ตั้งเสร็จจนถึงปัจจุบันเขาบอกว่ามีสมาชิกอยู่หนึ่งคนก็คือตัวแทนจากบริษัทโทรศัพท์นี่แหละ <laughs> คือคนเราขอให้ได้แสดงออกเขาก็ happy ไง นี่แก้ปัญหาด้วยการฟังมันจะ soft อย่างนี้แต่ถ้าเกิดไปพูดเอาชนะเอาเหตุเอาผลมาโต้กันนะ สามปีก็ไม่จบเรื่องมีแต่จะแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วก็แรงขึ้น นี้ก็กรณีหนึ่งมีอีกกรณีหนึ่ง อันนี้เป็นบริษัทขายขนแกะ ให้คนเอาไปใช้ในการทำเครื่องนุ่งห่มต่างๆทำเสื้อผ้าทำอะไรเงี้ยนะ เจ้าของชื่อนายเนตเมอร์ วันหนึ่งลูกค้าขาประจำพอได้รับบิลเรียกเก็บเงินจากบริษัทไป เขาโวยบอกไม่ถูกตรงนี้เก็บเงินเกินไม่ยอมจ่าย แต่แผนกบัญชีตรวจสอบแล้วมันถูกต้องก็ยืนยันให้เขาจ่าย พอยืนยันไปหลายครั้งยั่วมาก มาขอเจอประธานบริษัท ซึ่งสนิทกันน่ะก็เป็นลูกค้าประจำเจอปั๊บต่อว่าต่อขานขนาดใหญ่ใส่เป็นชุดเลยเหมือนกัน ตัวนายเดดเมอร์นี่ก็รับฟังอย่างตั้งใจ ฟังจนเขาพูดจนหมดแล้ว แล้วก็ขอบคุณเขาบอกว่าโอ้โหเขาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากเลย เพราะว่าสิ่งที่เขาเจอเนี่ยลูกค้าคนอื่นอาจจะเจอแต่ไม่พูดก็ได้ คนนี้มาบอกนี่นะ ต้องขอบคุณเขามากๆเลย เขาเองอยากจะรู้เรื่องนี้ยิ่งกว่าลูกค้าคนนี้อยากพูดอีก พอมีท่าทีอย่างนี้ปั๊บอะไรเกิดขึ้นรู้ไหมเอ่ย ลูกค้าที่มาโวยรู้สึกขาดความสะใจเล็กน้อย เพราะตอนเข้ามาตั้งใจว่าจะมาใส่ จะมาสั่งสอนให้นายเนตเมอร์เนี่ยรู้สำนึกซะมั่งบริษัทเขาเนี่ยมันแย่ แต่พอมาใส่เป็นชุดๆๆแล้วไอ้คนที่ถูกใส่กับฟังอย่างตั้งใจแล้วก็เอออด้วยอะไรด้วย รู้สึกเหมือนกับตบมือข้างเดียวอ่ะ มันไม่มีใครมาตบด้วย รู้สึกมันอะไรขาดขาดยังไงก็ไม่รู้อย่างนี้นะพอเสร็จเรียบร้อยปั๊บนายเดดเมอร์ก็เลยชวนคนนี้ไปกินข้าวด้วยกัน เพราะทุกครั้งแต่ก่อนมาเจอกันก็สั่งของเสร็จก็ไปกินข้าวด้วยกันทุกที คนนี้ก็ชักเขินๆแต่ว่าเอาเสียไม่ได้ก็ไปกินข้าว กินข้าวไปคุยกันไปหน่อย พอกลับมาบริษัทปั๊บ จากเดิมที่ต่อว่าแหละว่าจากนี้ไปจะเลิกซื้อสินค้าเด็ดขาดจากบริษัทนี้เนี่ยนะ ตอนต่อว่าเนี่ยใส่เป็นชุดอย่างนี้เนี่ย นายเดนเมอร์ก็เลยบอกบอกว่าเอาไม่เป็นไร เดี๋ยวเออถ้าเกิดจะเลิกซื้อบริษัทเขาเดี๋ยวเขาจะแนะนำบริษัทอื่นที่ดีๆให้ ก็มีอีกหลายบริษัทเนี่ยก็แนะนำแล้วให้เสร็จสรรพเรียบร้อยยังไงเอออทุกอย่างไม่มีขัดเลย นี่รู้สึกว่ามันยังไงยังไงพอไปกินข้าวเสร็จกลับมาถึงบริษัทปั๊บไม่พูดพร่ำทำเพลง ขอออเดอร์มา แล้วก็สั่งเป็นชุดเลย ปรากฏว่าสั่งสินค้ามากกว่าเก่าอีก <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าสบายใจที่ได้ระบายออกแล้ว แล้วพอกลับไปปั๊บมีความรู้สึกว่าเออในเดนเมอร์เนี่ยเขามีท่าทีรับฟังเราทุกอย่าง แล้วยังดีจะมีท่าทียังไงเขาก็โอเคหมดจะเลิกซื้อเขาก็แนะนำคนอื่นให้รู้สึกเขินๆเลยไปเช็คข้อมูลใหม่ พอเช็คเสร็จปรากฏว่า เออ มันถูกต้องจริงๆ บิลเรียกเงินของบริษัทตัวเองเนี่ยเผลอไป เลยส่งตังมาให้พร้อมกับคำขอโทษ แล้วก็เป็นลูกค้าประจำบริษัทนี้จนตลอดชีวิตอีก ยี่สิบสอง ปี ไม่เปลี่ยนไปเจ้าอื่นเลย แถมลูกตัวเอง พอมีลูกนะ เลยตั้งชื่อลูกตัวเองว่าเดดเมอร์ เห็นไหมเอ่ยว่าแค่ตั้งใจฟังชั่วโมงสองชั่วโมง แก้ปัญหาทุกอย่างได้แล้วยั่งยืนสร้างความประทับใจด้วย แต่ถ้าเกิดจะมานั่งเอาเหตุเอาผลมาเถียงกันนะ รับรองไม่ถึงชั่วโมงอ่ะแตกกระเจิงกันไปแล้วก็เลิกลากันไปเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นฟังให้เป็นน่ะจะมีคุณค่ากับชีวิตของเราเองอย่างมหาศาล หลายๆครอบครัวทะเลาะกันแตกกันก็เพราะว่าต่างคนต่างอยากพูด แต่ไม่มีคนฟัง สุดท้ายก็เลยทะเลาะกัน ถ้าฝ่ายหนึ่งแรงมาอีกฝ่ายยอมฟังนะเดี๋ยวฝ่ายที่แรงๆเดี๋ยวก็จะซอฟต์แล้วก็อ่อนลง ขอให้ฟังเป็นเถอะ จะเป็นชีวิตครอบครัวก็ตามจะเป็นชีวิตการงานก็ตาม จะอำนวยประโยชน์ให้กับเราอย่างมหาศาล เจริญพร
ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาถ่ายทอดธรรมะทันธรรมสำหรับท่านผู้ชมที่อยากติดต่อรายการนะคะ ติดต่อทางช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยค่ะ และชมรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี พร้อมทั้งติดตามธรรมะของพระอาจารย์ได้ทาง Facebook ฐานะวุฒโธสตอรี่ค่ะ ท้ายนี้ต้องขอขอบคุณ ชมรมแทงตลอดในธรรม ที่สนับสนุนรายการด้วยดีมาโดยตลอดเลยค่ะ วันนี้นายแพทย์ฉัตรชัยศรีบัณฑิต ดิฉันชุลีพรช่วงรังสี พร้อมทีมงานทันโลกทันธรรม ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ